ธรรมชาติมาก soft liner ปากฉ่ำๆแก้มฉ่ำๆเดี๋ยวมาดูกันว่าเราแต่งยังไงนะคะ เริ่มเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้า no makeup makeup แก้ตัวนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าครั้งที่แล้ว มันอาจจะยังไม่ค่อย no makeup เท่าไหร่ค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกอันนี้คือเราลงผิวเสร็จแล้วนะคะ ก็คือแบบบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทากันแดดนะคะ อันนี้เป็นกันแดดใหม่ที่เราเพิ่งเอามาลองนะคะ เป็นกันแดดเนื้อเซรั่มนะคะ ก็คือเนื้อค่อนข้างบางเบาเลยค่ะ ก็ทาเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะไปซ้อมนะคะ ก็เราก็ต้องทากันแดดเอาไว้ก่อน เพราะว่าแสงแดดอะทำร้ายผิวเราแบบเยอะมากๆ คือเนื้อแบบค่อนข้างเกลี่ยง่ายเลยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมี SPF 50 PA 4บวกเลยนะคะ มีอีกที่หนึ่งที่คนส่วนใหญ่ชอบลืมทานะคะ ก็คือข้างหลังคอตรงนี้ ซึ่งเราก็ลืมทาเหมือนกันค่ะ ก็จะทาเข้าไปเลย เพราะว่าตรงเนี้ยเราก็โดนแดดเหมือนกัน ตรงเนี้ยก็คือจะแบบไหม้เลยค่ะ แล้วนะคะ ก็คือซึมง่ายมากๆ แล้วก็ไม่วอกไม่เทา แล้วก็แบบไม่ลอยเลยค่ะ อันดับต่อมาเราก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะลงช่วงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็รอยสิวนิดหน่อยเล็กๆ แต่ว่ารอยสิวตรงไหนที่เราปล่อยผ่านได้แล้วก็ปล่อยก็ได้นะคะ เพื่อให้มันยังมีความเป็นผิวอยู่ เราก็จะใช้ฟองน้ำ เราไปเอาฟองน้ำไปชุบน้ำมานะคะ วิธีเช็คว่าฟองน้ำอันไหนต้องชุบน้ำหรือไม่ต้องชุบน้ำนะคะ ก็คือลองเอาไปชุบน้ำก่อนค่ะ แล้วถ้าสมมุติมันขยายขึ้นจากอันเก่านะคะ แปลว่าอันเนี้ยต้องชุบน้ำค่ะ แล้วก็พอชุบแล้วเวลาเกลี่ยนะคะ มันจะช่วยเกลี่ยได้ดีขึ้น ก็คือมันจะเอารองพื้นส่วนเกินนะคะ ที่เราทาไปออก ผิวเราวันนี้ก็คือจะใช้แค่คอนซีลเลอร์เลยนะคะ แล้วมันก็จะเผยผิวส่วนอื่นนะคะ ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องปกปิดทุกส่วนนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือยังมีรอยสิวเหลืออยู่ แต่ว่าเราเอาแค่นี้ก็พอค่ะ การแต่งเมคอัพ no makeup นะคะ ต้องเริ่มจากน้อยๆค่ะ เพราะว่าเราสามารถเติมได้ค่ะ เราก็จะเขียนคิ้วนะคะ เราจะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ความธรรมชาติ แล้วก็มีเส้นขนคิ้วอยู่แล้วก็ให้ใช้เป็นฝุ่นนะคะ ที่สีเดียวกันกับผมค่ะ แต่ว่าของเราเนี่ยไม่มีโครงแล้วก็ไม่ค่อยมีเส้น เราก็เลยใช้ดินสอนะคะ แล้วก็จะทาแก้มนะคะก็หยิบลิปสติกที่คุณชอบนะคะ ก็คือการที่จะทา blush ให้เป็นธรรมชาติก็คือสำหรับส่วนตัวเราคิดว่า การที่เราใช้สีเข้มมาทาให้บางๆ มันจะทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าใช้สีแบบชมพูอ่อนๆมาทา เอามา warm ตรงนี้นิดนึง คือสีนี้มันค่อนข้างที่จะเข้มเลยนะคะ แต่ว่า pigment ไม่ได้แน่นมาก เรารู้สึกว่ามันธรรมชาติมากกว่านี่ค่ะ ก็จะได้แก้มประมาณนี้นะคะ เราแวะมาเติมสีให้ตานิดนึงนะคะ ตาเราจะได้ดูมีมิติค่ะโทนสีที่เราจะใช้ก็คือเราจะใช้เป็นสีนี้ นิดเดียวบางๆนะคะ ทาตาบนแล้วอย่าลืมทาตาล่างนะคะ ตาก็จะดูมีสีขึ้นมานิดนึง แล้วก็ใช้สีเดียวกันทาอีกข้างค่ะ แล้วก็เปลี่ยนแปรงนิดนึง ตาก็คือเราจะใช้แค่สองสีก็คือ ตอนแรกเราใช้สีนี้ใช่ไหม ต่อมาก็จะขยับมาเป็นสีนี้ ก็ตาช่วงหางตากับหัวตา ให้มันมีมิติ เสร็จแล้วเรามากรีดอายไลเนอร์กัน อายไลเนอร์ที่เราใช้จะไม่ได้เป็นสีดำนะคะ จะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งอันเนี้ยที่จริงเขียนคิ้วค่ะ แต่เราเอามากรีดอายไลเนอร์เพราะว่าเราอยากได้ความบางๆ แต่ว่าให้ตามันแบบดูไม่โล้น ชื่อสีว่า Light Coffee ค่ะ ถ้าจะกรีดให้ธรรมชาติก็คือกรีดแค่ตรงหางตานะคะ ตาเราก็จะดูยาวขึ้นนิดนึง ดัดขนตา ใช้เป็นมาสคาร่าใสนะคะ อันนี้มันจะเป็นบำรุงแล้วก็เป็น base ด้วย ก็คือปัดอันนี้เสร็จสามารถปัดขนตาปกติได้เลย ปัดขนคิ้วได้ด้วยนะคะ ระหว่างรอให้แห้งเดี๋ยวเรามาไฮไลท์ก่อน ใช้ palette อะไรก็ได้ที่เป็นไฮไลท์นะคะ มุกอย่างนี้ก็ได้ สีขาวๆ แล้วก็จะไม่ไฮไลท์เป็นแท่งอย่างนี้เลย เพราะมันจะมีสิทธิ์ที่จะโป๊ะง่ายมาก ก็ทาลิป ก็ผสมสีเมื่อกี้จะมีความแดงก่ำนะคะ แดงเป็น brick brick นิดนึง อิดๆหน่อย ก็เดี๋ยวทากลอสนิดนึง กลอสของกระต่ายแล้ว บ๊ายบาย